พรรคโดนยุบเราว่าไปแล้วหมดธนาธรหมดทั้งหลายแหล่ปิยบุตรช่ออะไรก็ไปแล้วโอ้โหชุดใหม่มาดีเก่าพ่อพิธาแล้วถ้าพ่อพิธาไปก็นี่ไงผลิตเนี่ยเอออายุยังไม่ถึงเป็นรัฐมนตรีเลยเออ
ปิยบุตรช่อ อืม อืม
ก็ถือว่าโอเคเขามาด้วยหลักการที่ดีเขาพูดแต่หลักการแต่ไอ้พวกนั้นมันถือว่ากูมีสามร้อยแปดสิบกว่าก็บอกว่าเอ้ยเมื่อกี้มันนกบินบอกไม่ใช่ควายบิน เพื่อไทยเนี่ยขอโทษ ยังต่อยอำเภอเลิงนกทาอยู่เลย มันคนละอันขึ้นมาก็ตื่นเต้นแหละ แล้วก็ใช้คำพูดก็ไม่ถูกนั่นนี่นนเราไม่ได้โง่นะแต่เราไม่มีทางเลือกเพราะเราถูกกดเราเหมือนทาสในแผ่นดินเขาเราก็ต้องยอมเราจะทำยังไงได้
อืม อืม
บอกเอาแล้วมึงยอมทำไมอ่ะแล้วกูถามโรมันมันไปแบกหินไปสร้างไอ้พีระมิดให้มันทำไมแบกอ่ะเขาก็เป็นทาสไงล่ะต้องยอมมึงอ่ะเพราะกูเป็นทาสมึงไงเออเนี่ยก็ยังสั่นยังอะไรอะไรอยู่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลย
อืม
ก็ดูคนละเบอร์เล่นคนละที่เออเหมือนอะไรอ่ะเหมือนวันนี้เราบอกว่าโอ้ยแม่แน่นอนอยากดูรถถังโชคได้ค่าตัวตั้งหลายล้านโอ้โหดีรถถังนี่ก็สุดยอดเลยโอ้โห
นี่ อืม อืม
แล้ว ถ้าไปเจอกัน นักชกแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทล่ะ
อืม
คนละเบอร์ไหม ระฆังแป้งก็มึงเอาเปลมาได้เลย
เออ
เออมันคนละเบอร์
ถ้าอย่างนั้น พูดถึงคนละเบอร์ก็มีอีกคนนึง คนนี้นี่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแซงคนหนึ่งในก้าวไกลเหมือนกันนะคะ กับคุณพริศเอาไปดูกันค่ะ
ท่านนายกพูดเอาไว้ครับว่าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นไม่ใช่ทุกอย่างที่ต้องใช้งบประมาณครับ แต่อาจจะทำได้ด้วยการใช้ความมุ่งมั่นและการประสานงาน ที่ผมเห็นด้วยครับว่าความจริงเอกสารนโยบายครับที่พรรคเพื่อไทย ได้เสนอให้กับกกตในข้อที่สามสิบเอ็ดครับ ก็เขียนไว้ชัดครับในส่วนของนโยบายที่เกี่ยวกับการลดค่าไฟครับ ว่าการลดค่าไฟนั้นต้องใช้ความกล้าหาญและเด็ดขาด ในการเจรจากับกลุ่มทุน แต่ท่านประธานครับด้วยความเคารพในเรื่องของค่าไฟนั้นผมยังไม่เห็นท่านนายกครับแสดงความมุ่งมั่นความกล้าหาญความเด็ดขาดอย่างไรหรือความพยายามประสานงานอย่างไรในการไปเจรจากับกลุ่มทุนขนาดใหญ่เพื่อแก้สัญญาที่เป็นต้นตอของค่าไฟที่แพงสำหรับพี่น้องประชาชนณปัจจุบัน เป็นสัญญาอำมหิตครับที่ทำให้โรงไฟฟ้านั้นยังสามารถได้เงินฟรีแม้ไม่เดินเครื่องสักนาทีเดียวเป็นสัญญาอำมหิตครับที่ทำให้โรงไฟฟ้าเหล่านี้สามารถทำกำไรต่อไปได้บนความยากลำบากของพี่น้องประชาชน พอจะเป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้เงินแต่ต้องใช้ความกล้าหาญและเด็ดขาดท่านนายกก็ไม่เร่งทำ พอจะเป็นวิธีที่ไม่ต้องอาศัยความกล้าหาญแต่สามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้เราก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะมีงบเหลือไหมหลังจากการวางบางส่วนไว้ให้กับ Digital Wallet มิน่าครับประชาชนก็เลยกังวลว่าครึ่งหลังของปีนี้บิลค่าไฟนั้นก็มีแต่จะสูงขึ้นและก็สูงขึ้น
เนี่ยที่ ทำไมกระแสถึงแรงเพราะเขาแต่ละคนดูโอเคหมดเลยนะ
อืม
เมื่อตอนที่พรรคโดนยุบเราว่าไปแล้วหมดธนาธรหมด ทั้งหลายแหล่ปิยบุตรช่ออะไรก็ไปแล้วโอ้โหชุดใหม่มาดีเก่าพ่อพิธา
ปิยบุตรช่อ อืม
แล้วถ้าพ่อพิธาไปก็นี่ไงผลิตเนี่ยเอออายุยังไม่ถึงเป็นรัฐมนตรีเลยเออ
อืม อืม
ก็ถือว่าโอเคเขามาด้วยหลักการที่ดีเขาพูดแต่หลักการแต่ไอ้พวกนั้นมันถือว่ากูมีสามร้อยแปดสิบกว่าบอกว่าเอ้ยเมื่อกี้มันนกบินบอกไม่ใช่ควายบินกูก็ต้องควายบินนะของของมันอย่างเงี้ยเออเป็นอย่างเงี้ย
อืม นะ
อ่าเพราะอย่างร้องเพลงรุ่นมาเนี่ยเห็นนกน้องบอกว่าไม้พี่ก็ว่าไม้ไปตามอะไรของแม่อะแต่เขามาเลยนกน้องบอกว่าไม้ปะโทอีควายเห็นไม้เป็นนกนี่เขาว่ากันตรงๆมันต้องว่ากันตรงๆแล้วงานนี้สุดรอด้วยหน้าก็รอ
ค่ะ อา
อ้าวฝากไว้คิดเป็นการบ้าน
อะไรคะ?
ที่พอเศรษฐาเศรษฐาเศรษฐูอะไรกันแล้วแต่ไปเยี่ยมใครแต่ใครไปมาไม่กี่เดือนปีนึงไปแม่งไม่รู้กี่ประเทศงบเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องอุ้ยทำกลางเสียงติเยอะๆกลับกันเป็นพิธาไป โลกจะลงข่าวคนละอย่างไหมทั้งโลกเลย
อืม อืม